อะท่านผู้สูงอายุจะซื้อหรือไม่แค่ไม่ต้องเสียเวลาเราถ้าไม่ซื้อก็ไปเถอะฉันแค่ไม่ได้เอาเงินมาหลานชายของฉันจะมาส่งให้ในไม่ช้าท่านผู้สูงอายุไม่มีเงินยังกล้าซื้อของรีบไปให้พ้นไปเถอะอาอา ทำอะไรอยู่ คุณย่าสบายดีไหม อะคุณเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีอะไรขอบคุณนะสาวน้อย เฮ้คุณนี่ทำแบบนี้ได้อย่างไรทำแบบนี้กับผู้สูงอายุขนมไหว้พระจันทร์ของเราชิ้นนี้สองหมื่นไม่ใช่พวกคุณที่จนจะซื้อได้รีบไปเถอะสองหมื่นขนมไหว้พระจันทร์ของคุณทำจากทอง คุณย่าฉันแค่เป็นคนตั้งแผงลอยซื้อขนมไหว้พระจันทร์ราคาแพงขนาดนั้นไม่ไหวถ้าคุณหิวข้าวปั้นนี้ให้คุณกินสาวน้อยคนนี้ถ้าเป็นสะใภ้ของฉันก็ดีสิขอบคุณนะสาวน้อย สาวน้อยคุณชื่ออะไร
你叫什么名字啊？
เพิ่มวีแชทหน่อยสิได้เลยได้เลยห้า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 ฉันชื่อเจียงหวันวี คุณย่ามันก็ไม่เช้าแล้วฉันต้องไปตั้งแผงลอยแล้วอันนี้คุณค่อยๆกินนะฉันขอตัวก่อนนะอะอะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณย่ากู้ คุณย่าทำไมถึงวิ่งไปวิ่งมาอีกแล้วกู้ทำไมคุณถึงมาช้าแบบนี้หลานสะใภ้คนนั้นหนีไปแล้วคุณย่ายังไม่แต่งงานเลยคุณมีหลานสะใภ้มาจากไหนฉันหามาให้คุณนะไปกันเถอะฉันจะพาคุณไปหาคู่เดี๋ยวนี้ไปกันเถอะหวานวีคุณตั้งแผงลอยที่ไหนคุณย่าต้องการซื้อเสื้อผ้าสักตัวน้ำนมน้ำนาคุณอย่าทำให้ยุ่งยากเลยใครจะสนใจคนที่ซื้อขนมไหว้พระจันทร์ไม่ได้เลย คุณย่าฉันอยู่ที่จตุรัสประชาชนคุณมาที่นี่หน่อยฉันจะเลือกเสื้อผ้าสวยๆให้คุณ เจียงหวันวีพ่อแม่คุณยังติดหนี้ฉันหนึ่งแสนแปดหมื่นถ้าคุณไม่คืนเงินอีกฉันจะไปขุดหลุมศพพ่อแม่คุณคุณช่วยขยายเวลาให้ฉันอีกสองวันได้ไหม พ่อแม่ลงทุนไปโดนหลอกฉันขายบ้านเก่าในใจกลางเมืองขายแล้วถึงจะใช้หนี้หมดตอนนี้จะไปหาที่ไหนทำให้ได้สิบแปด คุณย่ามาแล้ว นี่คือเสื้อผ้าที่ฉันออกแบบ ท่านดูสิว่าชอบตัวไหน ฉันจะให้ท่าน อหวานวี เสื้อผ้าที่คุณออกแบบสวยจริงๆ วิคุณตั้งแผงอยู่ที่นี่ เสียดายความสามารถ ไม่เสียดายความสามารถ เป็นทองไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เปล่งประกาย โอ้หมงโลกในแง่ดี ฉันชอบทัศนคตินี้ นี่คือหลานชายของฉัน ชื่อกู้ซุน ปีนี้อายุ ยี่สิบแปด ปี ถ้าคุณชอบเขา คุณย่าจะเป็นคนตัดสินใจให้ทั้งสองคน ขอโทษนะครับคุณย่า ตอนนี้ฉันไม่มีความคิดแบบนั้น
刚好
พอดีว่าฉันก็ไม่มีแผนแบบนั้น
我也没这个打算。
五十亿的彩礼，市中心五套别墅，你想要
สินสอดห้าสิบ ล้าน บ้านห้าหลังในใจกลางเมือง คุณต้องการอะไรฉันจะให้คุณหมด
我都给你。
จริงเหรอ
真的？
嗯，假的。
ปลอม
奶奶从小就穷怕了，
คุณย่าจนตั้งแต่เด็ก กลัวคนอื่นจะดูถูกเรา
总怕别人瞧不起我们，就吹嘘我们很有钱。
ก็เลยอวดว่าเรารวย ฉันก็แค่คนทำงานธรรมดา
我不过是个普通的上班族，
เงินเดือนห้าพัน
月薪五千，没房没车。
ไม่มีบ้านไม่มีรถ หวันวีอย่าฟังเขาพูดมั่ว
王玉，别听他瞎说，
คุณย่ามีเงิน
奶奶有钱，
คุณบอกได้เลยว่าต้องการสินสอดเท่าไหร่
要多少彩礼，你说奶奶都给你。
คุณย่าจะให้ทั้งหมด อืมคุณย่า
十八万
สินสอด หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทได้ไหมเอามันมากไปไหม
彩礼可以吗？啊，是不是太多了？
แปดหมื่นบาทก็ได้
八万也行，
ที่เหลือฉันจะหาวิธีเอง
剩下我自己想办法。
หางของหมาจิ้งจอกโผล่ออกมาแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พวกคุณสองคน พรุ่งนี้จะไปขอใบทะเบียนสมรส ไม่ถึงสองชั่วโมง ฉันจะไปแต่งงานกับคนแปลกหน้า แต่งงานสายฟ้าแลบแล้ว การแต่งงานเป็นเพียงมาตรการชั่วคราว ฉันต้องให้คุณย่ารู้ ผู้หญิงคนนี้คิดไม่ดี ใบทะเบียนสมรส ฉันจะเก็บให้พวกคุณ กันไม่ให้แอบหย่ากับฉัน คุณย่า รูปนี้น่าเกลียดเกินไป ฉันถ่ายเอง
툭 던진 너의 한마디 내가 너무 귀엽대 우와 기다렸던 말.
ขอโทษนะ ขอโทษทำไมล่ะ พวกคุณมีใบทะเบียนกันแล้ว คุณสัมผัสเขาได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย คุณย่าพูดถูก เสี่ยวซุนเหรอ ฉันเห็นว่าคุณก็ชอบหวานหวีมาก ฉันกับเพื่อนสาวเก่าไม่กี่คน ไปดื่มชาช่วงบ่าย คุณกับหวานหวี ดูแลความสัมพันธ์ให้ดี อย่าเข้าใจผิด เมื่อกี้แค่เพื่อ
刚刚只是为了演示给
แสดงให้คุณย่าดู เพื่อไม่ให้คุณย่าสงสัย อ่า ฉันฉันเข้าใจ ใช่แล้ว นี่คือบัตรของฉัน ถึงแม้ตอนนี้จะมีเงินไม่มาก แต่ฉันจะไปหางานทำ ต่อไปจะมีเงินเดือนประจำ ฉันจะโอนเงินเข้าบัตรทุกเดือน เงินสินสอด แปดหมื่น บาทนี้ ฉันจะค่อยๆคืนให้เธอ หรือว่าฉันเข้าใจเธอผิด บางที เธออาจจะไม่ใช่ผู้หญิงที่รักเงินอย่างที่ฉันคิด ฮึ อาจจะตั้งใจวางแผนระยะยาวเพื่อผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องแล้วเธอเก็บไว้เถอะ โอ้ เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอนั่งรถหรูขนาดนี้ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันแค่ต้องการถ่ายรูปกับรถหรู ถ่ายรูปได้ไหม เจ้าของรถอนุญาตไหม แน่นอนสามารถถ่ายได้ตามสบาย งั้นฉันก็อยากถ่ายบ้าง ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ไปกันเถอะ เธอไปไหนฉันไปส่ง ไม่สะดวก เธอยังไม่รู้เลยว่าฉันจะไปไหน เธอจะรู้ได้ยังไงว่าไม่สะดวก งั้นเธอไปส่งฉันที่สถานีรถไฟฟ้าเถอะ ดีจัง เสร็จแล้วขึ้นรถเถอะ ดี จับให้ดี บายบาย แผนการเดินทางของคุณกู้วันนี้
今天的行程安排是去新收购的繁星设计公司视察，
คือไปที่บริษัทที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ตรวจสอบบริษัทออกแบบฟานซิง พวกเขาอยู่ที่นั่นพอดีวันนี้
他们今天刚好在面试服装设计师。
สัมภาษณ์นักออกแบบเสื้อผ้า ไปดูที่สถานที่สัมภาษณ์ ดี นั่นไม่ใช่หลี่ซินเวยที่มาจากครอบครัวศิลปะเหรอ
世界的李新威吗？
หลี่ซินเวยใช่ไหม ทำไมเธอก็มาสัมภาษณ์ด้วยล่ะ งั้นฉันจะไม่มีโอกาสเลยเหรอ ฟานซิงไม่ใช่บริษัทใหญ่เหรอ ฟานซิงไม่ใช่บริษัทเล็กเหรอ ทำไมคนถึงมาสัมภาษณ์กันเยอะจัง คุณยังไม่รู้เหรอ ฟานซิงเพิ่งถูกกลุ่มหลงอวีซื้อไป ตอนนี้เป็นครั้งแรกหลังการซื้อ สัมภาษณ์ครั้งแรก ได้ยินมาว่าคุณกู้ก็จะมาด้วย มีคนมากมาย มาทั้งหมดเพื่อจะได้เจอคุณกู้ มีข่าวลือว่าคุณกู้หนุ่มหล่อ มูลค่าทรัพย์สินเกือบแสนล้าน ติดอันดับหนึ่งในรายชื่อมหาเศรษฐีติดต่อกันสามปี ได้ยินมาว่าคุณกู้ทำตัวเรียบง่าย ไม่เคยให้สัมภาษณ์ มีแต่ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเท่านั้นที่ได้พบเขา สัมภาษณ์ครั้งนี้ แต่เป็นโอกาสดีที่จะได้พบคุณกู้ แล้วคุณกู้ชื่ออะไร นี่คุณยังไม่รู้เลยเหรอ ประธานเรียกว่ากู้ เงียบหน่อย ยินดีต้อนรับสู่การสัมภาษณ์ที่ ฉันคือผู้สัมภาษณ์หลักของทุกคน การสัมภาษณ์ต้องมีการแสดงสด ชุดเดรสต้นฉบับของทุกคน และประธานกลุ่มหลงอวี จะมาที่เพื่อตรวจสอบ หวังว่าทุกคนจะทำได้ดี ตอนนี้ฉันจะพาทุกคนไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาโต๊ะแต่งหน้าตรงนั้นไปให้ฉัน
化妆桌归我了。
นี่คือโต๊ะแต่งหน้าสาธารณะ คุณต้องใช้ ก็ต้องพูดถึงการมาก่อนหลังด้วยนะ โอ้ ฉันนึกว่าใครซะอีก
我还以为是谁呢？
ที่แท้เป็นนักเรียนของโรงเรียนเรา
学校的
นักเรียนที่ยากจน ทำไมถึงมาที่เก็บขยะอีก ฉันมาที่นี่เพื่อสัมภาษณ์
是的。
เกณฑ์การสัมภาษณ์ที่ดาวต่ำขนาดนี้เลยเหรอ แค่คุณ
凭你
ก็อยากสัมภาษณ์พร้อมกับฉัน ฮึ ใช่แล้ว เกณฑ์การสัมภาษณ์ที่ดาวตอนนี้
面试门槛
ต่ำขนาดนี้เลยเหรอ รสนิยมแย่มาก ฉันมีรสนิยมแย่ ฉันคือคุณหนูของครอบครัวนักออกแบบ
小姐
กลับมาจากการเรียนที่ยุโรป คุณนี่บ้านนอกจริงๆ เข้าใจอะไร ฉันเข้าใจหรือไม่ มีผู้สัมภาษณ์ที่จะตัดสินใจเอง ไม่ต้องให้คุณพูดหรอก ยังคิดถึงการสัมภาษณ์อยู่เลย บอกความจริงให้คุณฟังนะ ลุงของฉันนะ เป็นกรรมการของกลุ่มหลงหวี โควต้านี้ถูกกำหนดให้ฉันตั้งแต่ก่อนแล้ว การสัมภาษณ์เป็นเพียงกระบวนการหนึ่ง ฉันขอแนะนำคุณนะ ออกไปเองเถอะ ไม่ว่าลุงของคุณจะเป็นใคร ฉันก็จะไม่ออกไป คุณกู้ ฉันได้ให้คนถ่ายทอดสดตลอดเวลาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องไปเองแล้ว ต่อไป ขอเชิญหลี่ซินเวยเจียงหวันวี ขึ้นเวทีแสดง หลอดทดลอง ผู้สัมภาษณ์ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีชุดราตรีสองชุด เหมือนกันแปะ เสื้อผ้านี้ฉันจ่ายเงินแพงมาก ให้ดีไซเนอร์จากเว็บภายนอกทำ เสื้อผ้าของเจียงหวันวี ทำไมถึงเหมือนกับของฉันแปะ ผู้สัมภาษณ์ เกิดอะไรขึ้น ผู้สัมภาษณ์ ทำไมถึงเกือบจะเหมือนกันเลย ลุงของหลี่ซินเวย เป็นกรรมการของกลุ่มหลงหวี ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าควรจัดการอย่างไรนะ ฉันประกาศ เจียงหวานหวีลอกเลียน ไม่มีหลักฐาน อะไรทำให้คุณบอกว่าฉันลอกเลียน เจียงหวานหวี ในประวัติย่อของคุณไม่มีประสบการณ์ทางงานเลย ประสบการณ์โครงการที่นั่น ยังเขียนว่าตั้งแผงลอยขายเสื้อผ้า คุณเคยใส่ชุดราตรีไหม ยังออกแบบ แทบจะทำให้คนหัวเราะจนฟันหลุด ไม่ใช่แค่ชุดราตรีนะเธออะ
岂止是礼服呀，他可是我美院出了名的乞丐，
แต่ที่วิทยาลัยศิลปะของเรา มีชื่อเสียงว่าเป็นคนขอทาน ใส่เสื้อผ้าขาดขาดทุกวัน
每天穿的破破烂烂的捡垃圾，浑身上下不超过一百块，恐怕
เก็บขยะ ทั้งตัวไม่เกินร้อยบาท คงจะ แม้แต่ชุดชั้นในก็ต้องป่าแล้วล่ะ
连内衣都得打五折。
ฉันไม่เคยใส่ชุดราตรี
我是没穿过礼服，
แต่ฉันสามารถออกแบบได้
但是我会设计。
แบบเสื้อผ้าชิ้นนี้
这件衣服的设计图曾经发布到
เคยเผยแพร่ทางออนไลน์ ต้องถูกคนอื่นลอกเลียนแน่ๆ
一定是被
ผู้สัมภาษณ์ ของที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตใครจะเชื่อ คุณบอกว่าคุณวาด ฉันบอกว่าฉันวาดนะ ใช่แล้ว ของในอินเทอร์เน็ต จะเอามาเป็นหลักฐานได้ยังไง คุณหลี่เป็นครอบครัวนักออกแบบ สามารถออกแบบชุดราตรีชุดนี้ได้ ไม่มีข้อโต้แย้ง ก็คือ คนเก็บขยะคนหนึ่ง จะเป็นไปได้ยังไง ทำชุดที่หรูหราแบบนี้ออกมา หลี่ซินเวย คุณบอกว่าชุดนี้คุณออกแบบ แล้วแบบของคุณล่ะ ไม่ได้นำมา
没带啊，
คงไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่จริงๆ แบบของหลี่ซินเวยใช่ไหม สัมภาษณ์แค่บอกให้แสดงผลงาน ไม่ได้นำแบบมานั้นเป็นเรื่องปกติ เธอไม่ได้นำมา
他没。
แต่ฉันนำมา แบบนี้สมบูรณ์มาก ทุกๆรายละเอียดได้รับการดูแล ว้าวสวยเกินไปแล้ว ฉันกล้าพูด นี่ต้องเป็นผลงานที่ดีที่สุดในคืนนี้ ผลงานที่ดีที่สุด ดีเลยเจียงหวานวี ฉันพูดถึงแบบของฉัน ทำไมถึงหายไป ที่แท้ถูกคุณขโมยไป คุณอย่าตะโกนจับโจรเลย นี่มันชัดเจนว่าฉันวาด
这明明是
คุณซี่
谢主任，
คนนี้ขโมยแบบของฉันสัมภาษณ์
这个人偷我的设计，
ฉันขอแนะนำให้ปิดกั้นทั้งอุตสาหกรรม
我建议全行业封杀，
และให้ตัดชื่อออกจากวงการออกแบบ
并且不在设计界除名。凭什么封杀我？
อะไรทำให้ปิดกั้นฉัน สัมภาษณ์เพราะฉันเป็นสมาชิกเก่าของฟานซิง
我是繁星的元老，
ประธานสมาคมนักออกแบบ
会的会长。今天的面试全程直播，现在所有的人都知道你抄袭。
สัมภาษณ์ ฉันเห็น
我看
ต่อไปจะมีบริษัทไหนกล้าจ้างคุณ
公司改掉了。
ถ้าอุตสาหกรรมการออกแบบเต็มไปด้วยคุณพวกนี้ที่เป็นหนอน
如果设计行业都是你们这些
งั้นฉันไม่เป็นนักออกแบบนี้ก็ได้
那这个设计师我不当。
พวกคุณจงจำไว้
你们记住，
วันนี้ไม่ใช่ฟางซิงที่ปฏิเสธฉัน
今天不是繁星拒绝了我，
แต่เป็นฉันที่ปฏิเสธฟางซิง
而是我拒绝了繁星。
บริษัทที่ไม่สามารถแยกแยะได้แม้กระทั่งว่าใครเป็นผู้สร้างสรรค์
一个连谁是原创都分不清，
บริษัทที่แยกไม่ออก
迟早倒。
สักวันหนึ่งก็ต้องล้มละลาย เดี๋ยวก่อน
等等，这个
นี่จะไปแล้วเหรอ
你偷了我的设计图，
เธอขโมยแบบของฉัน
是不是该跟我道歉？
ไม่ใช่ควรจะขอโทษฉันเหรอ ใช่แล้วขอโทษ ขอโทษ ใช่ขอโทษ ใช่รีบออกไปซะ พูดลอยๆก็ลอก ดูเหมือนว่าฉันต้องจัดการบริษัทนี้ให้ดี บริษัท สั่งให้หยุดการถ่ายทอดสดทันที ใช่ เพิ่งซื้อกิจการก็ทำผิดข้อห้ามใหญ่ของคุณกู้ ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้สัมภาษณ์นี้จะโชคร้าย
我没抄，
ฉันไม่ได้ลอก ไม่มีทางขอโทษ
不可能道歉。
ต้องให้เธอขอโทษ ทำให้ข้อกล่าวหาว่าเธอลอกเลียนเป็นจริง ถ้าไม่ขอโทษก็อย่าหวัง
不道歉就别想走出今天这个门。
จะออกจากประตูนี้ในวันนี้ ทุกคนหยุดเธอไว้
大家拦住他！
ขอโทษขอโทษ คุณกู้มาแล้ว เธอจะ
顾总，
คุณกู้ เขาคือคุณกู้ ใช่ฉันคือคุณกู้ เกือบคิดว่าสามีที่แต่งงานสายฟ้าแลบคือประธาน โชคดีที่ไม่ได้พูดออกมา คุณกู้รู้สึกอาย
顾总，刚才出了点小意外，
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์เล็กน้อย
不过已经处理好了，
แต่ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว
只要江婉雨道歉就好了。
ขอแค่เจียงหวานหวีขอโทษก็พอ พูดลอยๆ นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจัดการ
这还需要鉴定吗？
นี่ยังต้องการการตรวจสอบอีกไหม
李小姐是设计师世家，
หลี่ซินเวยมาจากครอบครัวนักออกแบบเจียงหวานหวีเป็นแค่เด็กยากจน
江婉雨是个贫困生，这不是一目了然的事。
นี่ไม่ใช่เรื่องที่เห็นได้ชัดเจนเหรอ
设计师，
ครอบครัวนักออกแบบ
那李小姐，你来说说，
แล้วหลี่ซินเวยล่ะ คุณลองพูดดูสิ
这件礼服的设计理念是什么？
ของชุดนี้ แนวคิดการออกแบบคืออะไร
这套
แรงบันดาลใจในการออกแบบชุดนี้
礼服的设计灵感，灵感来自于欧洲中世纪。
แรงบันดาลใจมาจากยุโรปในยุคกลาง
这件礼服完全是一片设计师，
ชุดนี้ ตัดเย็บแบบชิ้นเดียว และโครงสร้างแบบผูก
我记得
คุณบอกว่ามันเป็นสไตล์ยุโรป
你说它是欧式风格。
顾总，
คุณกู้
这李小姐肯定是紧张，不小心说错了。
หลี่ซินเวยคนนี้แน่นอนว่าต้องตื่นเต้น พูดผิดโดยไม่ตั้งใจ
不信你问这个江婉雨，
ถ้าไม่เชื่อคุณถามเจียงหวานหวีดู
她肯定说不出所以然。
เธอก็แน่นอนว่าไม่สามารถอธิบายได้
谁说我说不出？
ใครบอกว่าฉันพูดไม่ได้
这件礼服的灵感
แรงบันดาลใจของชุดนี้
来自于陆式，
มาจากภาพลักษณ์ของเทพธิดา
配色是中式水墨，
การเลือกสีเป็นแบบจีน สร้างบรรยากาศของเทพธิดา
营造神秘发育灵动神韵
ในขณะเดียวกันก็มีความลื่นไหลและมีเสน่ห์
还能够更
ยังสามารถรองรับรูปร่างได้มากขึ้น
体现了文化的多样性。
สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม
谢谢
คุณเซี่ย
你还有什么？
คุณมีอะไรจะเสริมอีกไหม คุณกู้ เพราะฉันเป็นสมาชิกเก่าแก่ของฟานซิง คุณไม่สามารถเพิ่งซื้อบริษัทได้ ให้จัดการกับพนักงานเก่าเถอะ
小顾，
น้องกู้ เรื่องนี้
这件事儿
คุณตั้งใจจะจัดการอย่างไร
你打算怎么处理？
คุณกู้
顾总，
ถ้าคุณให้ฉันพูด
你要是那我就
งั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้ว คุณเซี่ย
谢主任，
ยกเลิกโบนัสสิ้นปี
取消年终奖，降薪百分之四十，
ลดเงินเดือน สี่สิบเปอร์เซ็นต์
职抄袭者
สำหรับผู้ที่ลอกเลียนแบบ
取消面试资格，
ยกเลิกคุณสมบัติการสัมภาษณ์เพิ่มเข้าไปในบัญชีดำของหลงอวี
拉进王宇旗下的黑名单。
สำหรับเจียงหวานวี
至于江婉雨，面试通过，
ผ่านการสัมภาษณ์เงินเดือนเพิ่มเป็นสองเท่า
工资翻倍。听见了吗？
ได้ยินไหม
还不快滚！
ยังไม่รีบไปอีกเหรอ คุณกู้คุณกู้ อะ คุณมีสถานะอะไร ทำไมถึงเดินอยู่ข้างหน้าคุณกู้ได้ ฉัน
我是顾总的保镖，
ฉันเป็นบอดี้การ์ดของคุณกู้
走在前面为他开路。
เดินอยู่ข้างหน้าเพื่อเปิดทางให้เขา อ่าใช่
这个
บอดี้การ์ดน้องกู้คนนี้นะ
小顾保镖呀，走在我
เดินอยู่ข้างหน้าฉัน
我特别
ฉันรู้สึกปลอดภัยมาก โอ้
今天还好有你在，
วันนี้ดีที่มีคุณอยู่
没想到你是顾总的保镖。
ไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นบอดี้การ์ดของคุณกู้
这
กล้ามเนื้อแบบนี้รู้สึกธรรมดาธรรมดา
肌肉感觉一般啊。
一般。
ธรรมดา คุณกู้
顾总，
ได้ยินมาว่าคุณมีมูลค่าหมื่นล้าน
听说您身价千亿，
จะไม่มีบอดี้การ์ดได้อย่างไร
怎么能没有保镖呢？
ทำงานให้คุณกู้ให้ดี
顾总，顾总，
ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดที่ดีให้กับคุณ อานั่น
那个，咱们公司呀，
บริษัทของเรานะ พนักงานใหม่ทุกคนมีการเลี้ยงฉลอง
新员工入职都有聚餐，
คุณมีร้านอาหารที่ชอบไหม
你有没有
คุณ ท่านถามฉันเหรอ
您问
อ๋อใช่ เพราะว่า
因为那个
ฉันเป็นคนหนึ่ง
我是一个比较
ที่ค่อนข้างเข้าใจพนักงาน
总裁，
ฮ่าฮ่า ดังนั้นชอบร้านอาหารไหนล่ะ
所以
งั้น
嗯，
ช่วงนี้ขนมไหว้พระจันทร์กำลังฮิต
最近月饼很火的那个墨餐厅。
ร้านโอเคไหม น้องกู้
小顾，
จัดการต่อไป
安排下来，
การเลี้ยงฉลองพนักงานครั้งนี้
这一次员工聚餐
ก็จะจัดที่ร้านนี้
就定在这个墨鱼餐厅，
จำไว้ว่าต้องพาครอบครัวไปด้วย
记得带个家属。
ได้สัมผัสความเป็นประธานาธิบดี ยังช่วยเสริมให้ประธานาธิบดีและภรรยา ฉันนี่แหละอัจฉริยะ เออ
呃，
ถ้าพาครอบครัวไปฉัน
的话我
จะพาคุณย่าไป
我带奶奶去啊。
คุณย่าคิดถึงขนมไหว้พระจันทร์ร้านนั้นมาก
多想吃人家月饼，
ตอนนี้ในที่สุดก็สามารถกินฟรีได้แล้ว
现在终于可以免费吃上了。
คุณแน่ใจว่าจะไม่พาฉันไปเหรอ
你确定不？
พาเธอไปทำไม
带你干嘛？
ประธานาธิบดีเดินไปไกลแล้ว
总裁都走远了，你还保镖，
คุณนี่เป็นบอดี้การ์ด ทำไมไม่รีบตามไปล่ะ ระวังจะโดนไล่ออกนะ
小心被开除啊！走
ไปไป โอ้ย
走
คุณย่า ครั้งนี้สามารถกินได้
是的，你
คุณอยากกินขนมไหว้พระจันทร์แล้วเหรอ หรือว่าเราหวานวีเป็นคนกตัญญู
还是我们婉语孝顺。
ฮ่าฮ่า เจียงหวานวี ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ ฉันจะโดนลดเงินเดือนได้ยังไง ยังจะไม่ได้โบนัสปีอีก ดูสิวันนี้ฉันจะสั่งสอนคุณให้ดี เจียงหวานวี ทำไมคุณถึงพาแก่คนนี้มาด้วย แล้วสามีคุณล่ะ บริษัทบอกให้พาครอบครัวมา ไม่มีการกำหนดให้พาสามีมานี่นะ คุณยายของสามีฉัน ทำไมถึงไม่นับว่าเป็นครอบครัว ใครไม่รู้ว่าความหมายของการพาครอบครัวมาคืออะไร ก็หมายถึงพาสามีมานี่แหละ คุณไม่กล้าพาสามีคุณมาหรือ คงไม่ใช่เพราะสามีคุณจนเกินไปหรอกนะ ไม่สามารถนำมาโชว์ได้ ฮึม หวานวี ที่แท้การรวมตัวนี้ ต้องพาสามีมาด้วยใช่ไหม โอ้ยฉันจะโทรหาหลานชาย ให้เขามาที่นี่ทันที คุณยาย เสี่ยวซุนคุณรีบไปที่ร้านอาหารเมิ่งอวี คุณยายคุณยาย ระบุตำแหน่งของคุณยายทันที ใช่ คุณแก่คนนี้ยังอยากโทรเรียกคนอื่นมาที่นี่อีก กิจกรรมสร้างทีมของบริษัท ไม่ใช่การรวมตัวของครอบครัวของพวกคุณนะ นี่มันพาคนมามากขนาดนี้เลยเหรอ ช่างไม่อายจริงๆ คุณย่าคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องกังวล หลานชายของฉันต้องมาถึงเร็วๆนี้แน่ หลานชายของคุณ หลานชายของคุณมาถึงแล้วจะเป็นยังไง มาที่นี่เพื่อมาเป็นหลานชายของฉันเหรอ พอได้แล้ว ถ้าคุณย่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะไม่จบกับพวกคุณง่ายๆ คุณกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ ดูเหมือนว่าต้องสอนบทเรียนให้คุณบ้าง คุณไม่รู้หรอก ใครคือเจ้านายของคุณ มาที่นี่ พวกคุณต้องการทำอะไร หลานชายของฉันมาถึงแล้ว จะไม่มีวันปล่อยพวกคุณไป ไม่ใช่ชอบขออาหารและเครื่องดื่มเหรอ งั้นก็ให้พวกคุณได้กินและดื่มให้เต็มที่ คุณย่า ยา ในกระเป๋ามียา ได้ยินไหมในกระเป๋ามียา คุณทำอะไรอยู่ คุณคืนยาให้ฉัน คุณย่าไม่ได้กินยา จะมีอันตรายถึงชีวิต อยากกินยา ต้องให้เธอคุกเข่าลง ต้องกราบสิบครั้งถึงจะได้ ได้ยินไหมให้คุกเข่ากราบ ไม่เอา ขอร้องพวกคุณปล่อยคุณย่าด้วยเถอะ ขอร้องเธออย่าทำอะไรคุณย่าเลย อีกนานแค่ไหนเร็วหน่อย อีกหนึ่งนาที เดี๋ยวถึงร้านอาหารหมึกฝนแล้ว